คืนแรกใช่ไหมอ่ะพอใช้เสร็จตื่นเช้ามา มันใสๆอ่ะมันรู้สึกว่าหน้ามันเนียน มันสดชื่นเนื้อของเขาเนี่ย มันแน่น มันหนึบ มันนวล เหมือนว่ามันเป็นบาล์มอะค่ะ ชอบค่ะ ชอบเนื้อแบบนี้ มันซึมง่ายนะคะเนี่ย โอเค ผ่านสำหรับคืนแรก ใช้ติดต่อกันมา สาม เดือนแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่านอกจากความชุ่มชื้น กระมันจาง เวลาเจอช่างแต่งหน้าเขาแต่งหน้าเขาจะบอกเฮ้ยพี่ตาทำไมหน้าอิ่มใสดีไปทำอะไรมาแล้วก็จะแนะนำเข้าไปแบบนี้ค่ะ ใครที่ใช้ครีมบำรุงมาหลายแบบและเปลี่ยนมาก็ยังไม่ถูกใจ อยากให้ลองเปิดใจลองใช้ Y แปด ดู ถ้าเราตั้งใจจะดูแลตัวเอง เลือกครีมที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ มี ingredient ที่ให้การบำรุงอย่างลึกล้ำจริงๆ เป็นกลไกที่เข้าไปสร้างผิวหน้าของคุณให้มันแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกทำมาสำหรับคนที่แพ้ง่ายจริงๆ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่เจือสีไม่มีสารที่ทำให้เกิดอาการระคายเคือง อย่างเช่นสเตียรอยด์อย่างเงี้ยไม่มีค่ะ เป็นสารธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยใช้แล้วมันจะกระเป๋าฉีกหรือเปล่านะคะ ราคาแค่นี้คนไทยจับต้องได้ค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ Y แปด Glow Overnight Cream ด้วยนะคะ